UAV online and transmitting.
ณ วันนี้รูปแบบการโจรกรรมมีการพัฒนารูปแบบใหม่ๆตลอดเวลา เราจึงมีความจำเป็นในการจัดหาระบบที่สามารถตรวจจับและแจ้งเตือนเหตุการณ์ต้องสงสัยได้อย่างทันท่วงที โดยที่ระบบ CCTV แบบเดิมทำได้เพียงแค่เก็บภาพเป็นหลักฐาน แต่ความเสียหายนั้นได้เกิดขึ้นไปแล้ว จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถตรวจจับผู้บุกรุกได้ขณะที่เกิดเหตุ เพื่อป้องกันความเสียหายด้วยการแจ้งเตือนผ่าน SMS หรืออีเมล บนสมาร์ทโฟน iPhone และ Android ได้ทันที จากภาพเมื่อสักครู่เราจะเห็นได้ว่าตัวผมไม่สามารถหลุดลอดมุมมองของกล้องไปได้เลย ด้วยเทคโนโลยีกล้อง 360 องศา ที่ให้ภาพมุมกว้างทำให้เราได้ภาพที่ครอบคลุม และระบบยังมาพร้อมกับความละเอียดระดับสูง 5 ล้านเมกะพิกเซลทำให้เราได้ภาพที่คมชัด สามารถซูมได้ในระยะ 20 เมตร และนี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมที่สามารถแจ้งเตือนผู้บุกรุกในพื้นที่หวงห้ามณวินาทีที่เกิดเหตุ นอกจากจะสามารถตรวจจับผู้บุกรุกได้แล้ว ตัวระบบยังสามารถนับคนเข้าออกได้อีก ในพื้นที่ที่กำหนด ระบบสามารถตรวจจับและแจ้งเตือนการวางวัตถุต้องสงสัยทิ้งไว้ หรือของหายในพื้นที่ได้ทันที นอกจากระบบรักษาความปลอดภัยแบบมืออาชีพแล้ว ทางบริษัทยังมีโซลูชันสำหรับผู้ใช้งานตามบ้าน ซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายและฉลาด หมดปัญหาเกี่ยวกับระบบ CCTV แบบเดิม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความคมชัดของภาพ การติดตั้งเดินสายที่ยุ่งยาก และภาพความละเอียดต่ำ วันนี้ด้วยนวัตกรรม Skywatch ท่านสามารถลืมระบบ CCTV แบบเดิมไปได้เลย ด้วยฟังก์ชัน กล้องระดับ High Definition ที่มีความคมชัดมากกว่าเดิมถึง 10 เท่า กล้องที่สามารถบันทึกได้ในตัวเอง และระบบ Built-in Wireless ที่สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องเดินสายติดตั้ง ด้วยการติดตั้งที่ง่ายดายเพียง 3 ขั้นตอน คือ 1. เสียบปลั๊กไฟ 2. เสียบสายแลน และ 3. Register กล้องออนไลน์ มาพร้อมกับฟังก์ชัน แจ้งเตือนผู้บุกรุก ดูภาพสดและภาพย้อนหลังผ่านอินเทอร์เน็ต สนทนาเสียงสองทิศทาง บนระบบสมาร์ทโฟน iPhone และ Android ได้อย่างง่ายดาย และนี่คือส่วนหนึ่งของลูกค้าที่มั่นใจในสินค้าและบริการของเรา ทางบริษัท TSOLUTIONS มีความยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาท่านเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัย ท่านสามารถติดต่อเราได้ที่